สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดบันนี่นะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าคือชุดหูกระต่ายนั่นเองนะครับ เป็นชุดของชุดเป็นทุยเป็นชุดตู้กรเยลนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าซ่อนเกาะหรือซ่อนกระเป๋าหรือเปล่านะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมชุดนี้ซ่อนเกาะนะครับ ไม่ได้ซ่อนกระเป๋านะฮะโอเคครับ ผมจบการรีวิวเพียงเท่านี้เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมนะครับผมว่าชุดมันจะสวยขนาดไหน โอเคครับผมไปครับ let's go เข้าสู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู ขอดักตรงนี้ก่อน ขอดูแอปก่อนนะครับ คือไม่รู้นะ ผมเป็นบ่อยมากครับผมหลังๆ คือมันชอบแหลกแล้วมันแบบคลิปหายอะไฟล์เสียนะครับ ก็ต้องเช็คตลอดเวลาครับผม เฮ้ยศัตรูตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัว อีกตัวนึงมาจากไหน ถอยไปตั้งหลักก่อนดีกว่าครับผมสู้ไม่ไหวแน่ ปากองไฟทันครับ โอเค ได้คิวหนึ่งครับผม ฝั่งนี้เพื่อนก็ยิงล้มไปนะ เดี๋ยวขอไปซ้ำตัวที่ล้มก่อนฮะ โอเค โอเคครับ ผมไม่ต้องไปจัดการเองแล้วเพื่อจัดการแทนผมให้เลย เข้าสู่ตาที่สองนะครับผม อุ้ยฝั่งตรงข้าม โอ้โห ชนะ35ตารวด เอาไงดี เพิ่งเห็นสกอร์เนี่ย เหมือนฝั่งตรงข้ามมีคนออกนะครับคนหนึ่งน่าจะเล่นไม่ได้ยากหรอก มีตัวมา โอเค เรียบร้อยครับ ปล่อยเพื่อจัดการไปส่วนนั้นนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเก็บ airdrop ดีกว่านะครับผม จะได้ของดีด้วย รอโอเค อ้าวร่วง <laughs> ผมร่วง <laughs> มันอยู่ด้านในเหรอ เออ ใช่จริงด้วยจริงด้วยอยู่ด้านใน ความหวังของเพื่อนนะผม ฝากความหวังไว้ที่เพื่อนด้วย เว้ยจะซ้ำผมเมื่อกี้ แต่เหมือนจะไปสนใจเพื่อนหิวคิวจัดเลย โอ้เพื่อนลงอีกแล้ว โอ้เพื่อนความหวังของทีม หมายสองคือความหวังของทีมอย่าตายนะเพื่อน อีกตัวหนึ่งดักวะตรงหน้าประตู
พบศัตรูแล้ว
มาให้เพื่อนมาให้เพื่อนก่อนตาย เอาไงเอาไง ฝั่งศัตรูเปิดแล้วผม เพื่อนยัดสกาไปเต็มเม็ดเต็มคำครับผม โอเคครับผมเข้าสู่ตาที่สามนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากอัปเดตมา ทุกคนคิดว่าดีไหมจากการที่แบบปลดล็อก skill ทุก skill อะ สำหรับผมมองว่าก็ดีนะ แต่ผมมองว่าไม่ดีซะส่วนใหญ่ เพราะถ้าเกิดแบบ skill แบบฟรีเกินกาอะไรเงี้ยจะต่อสู้ยากขึ้นไง ส่วนใหญ่มันมีคนแต่ใช้โคโน่อะ ใช้โคโน่แล้วมันเล่นยากอะ ขอไปดักหน้าแล้วกัน ที่ผมแบบขยับตัวตลอดเวลาไม่ใช่แล้วนะคนดูเกรง กูมันจะเข้าทางไหนสักทางนี่แหละ เพื่อมาไม่ยอมดักทางกลางได้อีกทางหนึ่ง ปล่อยผม เฝ้ากลางให้คนเดียวฮะ โอเคเหมือนมีคนอยู่บนบ้านอะ เฮ้ยโดนยิงโดนยิง ตกใจหมด โอเค เข้าหลัง เอายิงไม่โดนสวย เฮ้ยมีตัวเข้าหลัง เอาไงดี เหลือสองคนกับเพื่อนฮะ ฝั่งเขามี3เรามี2เน้นยากแล้วเรา ขอยิงตัวไอ้ตัวที่ตั้งไอ้วอลก่อนฮะ แตกสวยตัวเองแตกไง <laughs> ตัวเองแตกไงไม่ใช่ศัตรูแตกฮะ
ฉันต้องการกระสุน
ดูทรงละคลิปนี้เหมือนน่าจะยาวแน่นอนเลยฮะ น่าจะมากกว่า4 นาทีแน่ๆรอบนี้ รอเขาเปิดวง โอเคผมกะว่าจะไปฝั่งด้านซ้ายนะไปรอดักฝั่งศัตรูเหมือนกัน โอเคเหมือนเพื่อนเราเยอะเกินไปเดี๋ยวเราเบียดเบียนไปฝั่งขวาบ้างดีกว่านะครับ ระแวงระแวง โอเคเดี๋ยวไปฝั่งทุยไปฝั่งขวาบ้างดีกว่าพูดผิดอีกแล้วเหมือนเพื่อนเปิดจุดไปแล้วนะผม
First blood.
เพื่อนยิงไปแล้ว อุ้ยมีทางเดินใหม่ว่ะ แล้วรถก็น้อยลงด้วยแฮะ อ้อมหลังไม่มี เดี๋ยวอ้อมไปดีกว่าเดี๋ยวอ้อมไปดีกว่า คิวฟรี คิวฟรีคิวฟรี เอาอีกตัวนึงยังไม่ตายอีก เฮ้ยลนแล้วตอนนี้ สวย ซ้ำเลย
Kill.
จะชุบตัวเองขึ้นมาเหรอเนี่ยแอคหน่อยหนึ่งที โอเคครับผมเป็นตาสุดท้ายแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะปิดเกมเลยอะไร เพื่อทิ้งอะไรเรา อ๋อยาเหรอ โอเค เราคืนไป เราไม่ขโมยยาเพื่อนครับผม เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงจากไหนออกด้านหน้า ระแวงข้างมากครับ สวยข้างเข้าข้างเข้า สับยิงสวยล้มครับผมซ้ำซ้ำซ้ำโอเคได้คิวแล้ว เหลือตัวสุดท้ายนะผมนะ ขอปิดเกมได้ไหมเพื่อนปิดเกม สวย ชนะผม โอเคครับท่านผู้ชม ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ รอบนี้ผมมองว่าชุดมันสวยนะผมนะ สวยเพียงแค่หูกระต่าย ส่วนที่เหลือก็เฉยๆอะฮะ ผมเป็นคนที่แบบชอบหูสัตว์อยู่แล้วด้วย โอเคครับท่านผู้ชมครับ ขอตัวบ๊ายบายก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ผมอาจจะไม่ได้รีวิวชุดระหว่างพูดนะผมจริงจังกับเกมมากเกินไป โอเคครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ